ระเบียบปฏิบัติด้านความมั่นคงปลอดภัยด้านสารสนเทศ โรงพยาบาล Namom ประกาศระเบียบปฏิบัติด้านความมั่นคงปลอดภัยในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ Do ต้องปฏิบัติ 1. ผู้ใช้งานต้องเปลี่ยนรหัสผ่านโปรแกรม HOSxP ทุกๆ 90 วัน หรือทุกครั้งที่มีการแจ้งเตือนให้เปลี่ยนรหัสผ่าน 2. ผู้ใช้งานต้องกำหนดรหัสผ่านความยาวอย่างน้อย 6 ตัวอักษร โดยรหัสผ่านต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษและตัวเลข 3. ผู้ใช้ต้องปิดโปรแกรม Log out ออกทุกครั้งหลังใช้งานและเก็บรักษารหัสผ่านให้เป็นความลับห้ามให้ผู้อื่นใช้ Don't ห้ามปฏิบัติ 1. ห้ามติดตั้งดาวน์โหลดอัปเดตซอฟต์แวร์ทุกประเภท โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ดูแลระบบ 2. ห้ามเคลื่อนย้ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ดูแลระบบ 3. ห้ามใช้คอมพิวเตอร์เปิดเว็บไซต์ลามกอนาจารดูหนังฟังเพลงเล่นเกม 4. ห้ามเผยแพร่ข้อมูลผู้ป่วยผ่านสื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียเช่น Facebook Line เว็บไซต์ หรือโปรแกรมอื่น ๆ ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตยกเว้นได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้ป่วยหรือญาติ 5. ห้ามนำอุปกรณ์เชื่อมต่อหรือกระจายสัญญาณมาเชื่อมต่อกับระบบเครือข่าย ข้อกำหนดและความสำคัญของ Username Password 1. ต้องเปลี่ยน Password HOSxP ทุก 90 วัน หรือเมื่อมีการแจ้งให้เปลี่ยน 2. ต้องเปลี่ยน Password งานอื่น ๆ นอกเหนือจาก HOSxP ทุก 90 วัน 3. Password ควรมีความยาวไม่น้อยกว่า 6 ตัว ประกอบด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษและตัวเลข 4. Password ไม่ควรเป็นคำที่จำง่าย หรือเป็นคำเฉพาะเช่น 1234 ABC 123 เป็นต้น 5. ต้องเก็บรักษา User Password ของตัวเองให้ดี 6. ห้ามใช้ Username ของคนอื่น และห้ามให้คนอื่นใช้ Username ของตัวเอง เนื่องจากโปรแกรมทุกตัวที่ต้องล็อกอินจะเก็บประวัติการใช้งานตาม Username เสมอ 7. ห้ามจดบันทึกหรือติด Username Password ไว้บนโต๊ะที่ทำงานห้อง จอคอมพิวเตอร์เป็นต้น นโยบายการใช้ Line 1. ต้องได้รับการยินยอมจากคนไข้ โดยเซ็นใบ Consent Form 2. ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วยเช่นภาพใบหน้าชื่อสกุล เลขบัตรประชาชน 3. ต้องส่งข้อมูลเป็น Direct Message ไม่ควรส่งในกลุ่ม 4. ต้องลบข้อความเมื่อเสร็จสิ้นการรักษา ข้อตกลงในการบริการเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ Service Level Agreement SLA 1. แก้ไขปัญหาเครื่องคอมพิวเตอร์ขัดข้อง การประกันเวลา 10 นาที กรณีเกิน 10 นาทีจะเปลี่ยนเครื่องสำรองให้ใช้งานทดแทน 2. แก้ไขปัญหาเครื่องพิมพ์ขัดข้อง การประกันเวลา 10 นาที กรณีเกิน 10 นาทีจะเปลี่ยนเครื่องสำรองให้ใช้งานทดแทน 3. แก้ไขปัญหาอินเทอร์เน็ตขัดข้อง การประกันเวลา 10 นาที กรณีขัดข้องที่เกิดจากระบบอินเทอร์เน็ตภายในโรงพยาบาล 4. แก้ไขปัญหา HOSxP ขัดข้องการประกันเวลา 10 นาที ยกเว้น กรณีเซิร์ฟเวอร์ HOSxP ขัดข้อง